โจทย์นะครับ อ่า เรื่องการหาครนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อนี้กัน โจทย์เขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนน้อยที่สุดที่เมื่อนำหก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยไปหารแล้วจะเหลือเศษห้าเสมอนะครับเขาบอกว่าจงหา a ลบสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วทั้งหมดยกกำลังสองก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาตีความจากโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์เขาบอกว่านำจำนวนนี้เนี่ยไปหารแล้วจะเหลือเศษห้าเสมอ แสดงว่าเขาต้องการให้เราหาครนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องหาครนของหก เจ็ด แปด เก้าก่อน ครนของหก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ ทีนี้ครับมาตั้งครนข้างๆนี้นะครับหก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า อ่า โอเค จากนั้นครับเราก็ดูหกกับเก้าอะไรหารลงตัวสาม อ่า สาม สอง หก สาม สาม เก้า ชักเจ็ด ชักแปดลงมา ถัดมาจากคู่สองกับแปดอะไรหารลงตัวสองหารลงตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หารสองไป สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด ส่วนเจ็ดกับสามเนี่ยมันไม่ มันสองหารไม่ลงตัวเราก็ชักเจ็ดกับสามลงมา อ่ะ ชักเจ็ด ชักสาม ตรงนี้ลงมานะครับ โอเคไหมครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ครนเราจะนำตัวเลขที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ มาคูณกัน อ่า ครนครับ ก็จะนำสามคูณสองคูณเจ็ดคูณสี่คูณสามคูณเจ็ดคูณสี่คูณสามอ่า คูณเลขออกมาครับ จะได้เป็นห้าร้อยสี่ใช่ไหมครับ อ่า ได้เป็นห้าร้อยสี่อ่า ตรงนี้คือครนของมัน จากนั้นครับเขาบอกว่าไปหารแล้วจะเหลือเศษห้าเสมอ ถ้าเกิดว่าหารแล้วมันเหลือเศษห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องบวกห้าเข้าไปใช่ไหมครับ เราหาครนแล้ว จากนั้นเรานำครนเนี่ยไปบวกเศษ เศษของมันก็คือห้า เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าตัว a ของมันเนี่ยครับ มันคือครนของมันก็คือห้าร้อยสี่ แล้วไปบวกกับเศษก็คือห้า จะได้เป็นห้าร้อยเก้า อ่า เราได้ค่า a แล้วว่า a ของเราจะเท่ากับห้าร้อยเก้าจากนั้นครับโจทย์ก็ถามว่า a ลบสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วไปยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็นำห้าร้อยเก้าไปลบสี่ร้อยสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วไปยกกำลังสอง อ่ะ โอเค ลบเลขออกมาจะได้เป็นสิบสองแล้วทั้งหมดไปยกกำลังสอง ซึ่งสิบสองยกกำลังสองมันคือสิบสองคูณสิบสองไง อ่า มันคือสิบสองคูณสิบสอง ซึ่งสิบสองคูณสิบสองมันคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ ข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่า ข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค พอเข้าใจโจทย์ข้อนี้นะครับ